สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาพูดถึง เคลียร์ดราม่านัทตี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ กับน้องแพรวพราวนะคะ น้องแพรวพราวเขาก็ออกมาเคลียร์นะคะ คือน้องแพรวพราวเขาก็ดูแลลูกลูกน้องเนี่ยเหมือนกับคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็ช่วยสนับสนุนให้ทุกคนมีรายได้เสริมจากการทำ YouTube แล้วก็จากการทำเพจนะคะ แต่ก็มีการดราม่าขึ้นมานะคะ น้องแพรวพราวก็ออกมาเคลียร์นะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เป็นดราม่ากันต่อไปอาจจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ น้องแพรวพราวก็เลยออกมาเคลียร์ให้ชัดเจนนะคะ น้องแพรวพราวก็มาเคลียร์ บอกว่าก็คือว่ายังไม่ได้รู้เรื่องอะไรก็อย่าเพิ่งดราม่ากันไปใหญ่นะคะ ถึงยังไงเราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครที่เป็นแฟน เอฟ ซี ของน้องแพรวนะคะ แล้วก็น้องบิ๊ก น้องนัทนะคะ ก็จะรู้ว่าระบบการทำงานของพวกเขาเป็นยังไงนะคะ ระบบการทำงานของทีมงานของ น้องแพรวพราวนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าระบบครอบครัวนะคะ พนักงานที่ไม่ได้เข้าบ้านพักนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่า เขาออกนะคะ ก็จะมีพนักงานบางคนที่เข้ามาอยู่ในบ้านพักของแพรวพราวนะคะ ก็จะช่วยงานต่างๆของแพรวพราวนะคะ อาจจะเป็นแอดมินนะคะ ให้กับแพรวพราวนะคะ น้องแพรวพราวและทีมงานก็จะมี ค่าตอบแทนต่างๆให้กับพนักงานนะคะ ที่เข้ามาช่วยงานนะคะ ก็คือพนักงานที่เข้ามาอยู่ในบ้านพักนะคะ ก็มาช่วยงานต่างๆให้กับแพรวพราวนะคะ น้องแพรวพราวก็จะมีค่าตอบแทนนะคะ ให้กับพนักงานนะคะ ถึงจะไม่มากแต่ก็สามารถที่จะเลี้ยง ดูครอบครัวเขาได้นะคะ แล้วก็พนักงานบางคนเนี่ยก็จะมีงานเสริมด้วยนะคะ ส่วนพนักงานน้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้เข้าบ้านพักนะคะ ก็คือไม่ได้หมายความว่าเขาออกนะคะ เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดซ้อมนะคะ เราจะเปิดซ้อมเต้นนะคะ ในเดือนหน้านะคะ ถึงเราจะเปิด ถึงตอนนั้นเด็กๆทุกคนนะคะ ถึงจะได้เข้าบ้านพักด้วยกันนะคะ ทั้งหมดนะคะ ซึ่งจะมาทำการซ้อมเต้นนั่นเองนะคะ นี่คือระบบการทำงานนะคะ น้องยุ้ยก็เป็นผู้จัดการก็คือยังทำงานเหมือนเดิมนะคะ ก็คือยังเป็นผู้จัดการเหมือนเดิมปกตินะคะ ก็ยังทำงานเป็นระบบครอบครัวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังมีกฎเกณฑ์เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ ก็คือกฎยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือปฏิบัติเหมือนเดิม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ได้มาแทรกแซงอะไรนะคะ ส่วนน้องบิ๊กก็จะให้เกียรติน้องแพรว แล้วก็ให้เกียรติน้องยุ้ยเสมอนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาอยู่กับน้องแพรวพราวนะคะ เขาก็ไม่ได้มาวางอำนาจหรือเป็นหัวหน้าหรือแทรกแซงแต่อย่างใดนะคะ ก็มีบางคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าน้องแพรวพราว เป็นคนมีเงินหรือเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะทำยังไงกับลูกน้องก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ น้องแพรวพราวแล้วก็น้องยุ้ยนะคะทำงานแบบมีเหตุผลนะคะ ไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัวมา ตัดสินนะคะ ก็ จะว่าไปตามกฎเกณฑ์นะคะของการทำงานนะคะ วันนี้น้องแพรวพราวก็ได้ออกมาเคลียร์นะคะว่าทำไมน้องนัทถึงได้กลับไปอยู่อุดร เราไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ แต่ว่ามันเกิดจากระบบการทำงาน ที่น้องนัทยังไม่มีความพร้อมในการทำงาน น้องแพรวพราวก็บอกอีกว่าน้องนัทไม่ได้ลำบากนะคะ ส่วนน้องเอมมี่ที่เป็นน้องสาวแท้ๆของแพรวพราวนะคะ เขาก็เป็นเพื่อนสนิทกับนัทตี้นะคะ น้องแพรวพราวก็คอยบอกน้องให้รักและสามัคคีกันนะคะ แล้วก็ให้พยายามเข้าใจนัตตี้นะคะ น้องแพรวพราวก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่า น้องแพรวพราวกับนัตตี้เราไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ เพียงแต่ว่าน้องนัตตี้ยังไม่พร้อมที่จะทำงานเท่านั้นเองค่ะ น้องแพรวพราวก็แนะนำให้รอฟังจากน้องนัตตี้เองนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ น้องแพรวพราวก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้ฟังจากปากหลายๆท่านนะคะ ฟังจากน้องแพรวน้องบิ๊กน้องนัทนะคะ น้องแพรวพราวก็ยังเน้นย้ำนะคะว่าน้องนัทไม่ได้ลำบากนะคะ น้องนัทมีเงินเก็บเป็นหลายๆแสนเลยนะคะ น้องแพรวพราวก็ยังพูดถึงอีกว่า ทุกคนที่มาอยู่กับวงของน้องแพรวพราวนะคะ จะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ น้องแพรวพราวก็พยายามสนับสนุนให้ทุกคน มีชีวิตที่ดีมีรายได้ที่มากขึ้นนะคะ ที่น้องแพรวพราวพูดขึ้นมานี้ก็คือไม่ได้เอ่อเป็นการทวงบุญคุณนะคะ เพียงแต่ นำเสนอ น้องแพรวพราวเขาก็ นำเสนอในส่วนของเขาว่าเขาดูแลลูกน้องอย่างไรเท่านั้นเองนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ ก็คือสรุปนะคะ น้องแพรวพราวก็บอกว่าน้องนัทยังไม่พร้อมที่จะทำงาน แล้วก็น้องนัทเขาก็มีรายได้เป็นหลักอยู่แล้วนะคะ จาก YouTube แล้วก็จากเพจค่ะ น้องแพรวพราวก็อยากให้น้องนัท พูดเองนะคะ แฟนเพจ แฟน เอฟ ซี จะได้เข้าใจนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ ระบบของการทำงานในทีมงานของน้องแพรวพราวนะคะ การที่ทุกคนอยู่ในบ้านก็จะมีกฎนะคะ กฎระเบียบซึ่งทุกคนจะต้องปฏิบัติตาม แต่ถ้าหากใครผิดกฎครั้งที่หนึ่งก็จะเตือน ครั้งที่สองก็จะเตือนนะคะ แต่ว่าถ้าผิดครั้งที่สามก็จะมีการพักงานนะคะ อันนี้ก็คือทำตามกฎระเบียบนะคะ ให้พักงานแต่ว่าให้น้องเขาไปอยู่กับตัวเองแล้วคิดทบทวนว่าทำอะไร ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะ ก็ให้เขากลับไปคิดเองนะคะ แล้วส่วนเรื่องของน้องนัทนะคะ ก็ต้องให้นัทตี้เขาออกมาพูดเองนะคะว่าเป็นสาเหตุอะไรนะคะ น้องยุ้ยแล้วก็น้องแพรวพราวก็ขอให้ทุกท่านไปรอฟังน้องนัท แถลงการเองนะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ